มันก็เพิ่งดกเดือนนี้แหละค่ะ เนี่ยเดือนนี้หนูก็บอกว่าทำไมมันดกจังเลยวะรับเลยครับ
อาถอยไป
โอ้โหดีดดีด
นี่คือตะลิงปิงของคุณจริงเหรอ
ใครกินแล้วไม่ทำหน้าหยีแข่งกันไม่ให้ทำ ไม่ทำหน้านิ่งหน้านิ่งหน้านิ่งค่ะนิ่งค่ะ พี่ป๋อลูกหนึ่งเร็วๆ
ไหนไหนไหนโอ้ทำหน้าอะไรครับ
ทำหน้านิ่งไม่เปรี้ยวทำหน้านิ่ง
เฮ้ย มัน
นี่เก๊กไปแล้วไง
ไม่เปรี้ยว
พี่เป็นคนไม่มีความรู้สึก
เฮ้ยแต่เอาจริงอีอาร์ตชอบมากเลยเสียดายมันไม่มา
ฉันชอบมาก
อีอาร์ตชอบจำได้ไหมบ้านพี่หนูแหม่มมาอีอาร์ตก็ไปขอเขานะ
นิ่งมากค่ะสุดยอด
บ้านพี่หนูแหม่มเป็นแบบหูเยอะมากเลยอ่ะ
เอาอีกค่ะ
เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริง
ไปคุณดูไปบ้านต่อแล้วว้า
เห็นบอกว่าเตรียมเมนูเด็ดไว้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ให้ผมมาทำอะไรครับ
ทำลาบค่ะชีวิตต้องมีโชคมีลาบนะคะกินเยอะกันไหมเรา1 2
เอาเลย
อุ้ยอยากกินอ่ะ
ลาบค่ะ
ลาบ
ลาบค่ะ
กินแล้วเนี่ยจะได้มีลาภมีโชค
มีโชคมีลาบหอมนะคะ
หอมใคร
นี่ นั่นไงนั่นไง
เมียไม่อยู่วันนี้ต้องเจ้าชู้สักนิด
เมียไม่อยู่ละ
เฮ้ยคุณคุณจริงๆคุณชื่ออะไรกันแน่คุณชื่อหญิง
นิดหน่อย ชื่อเล่นว่าหญิงค่ะแต่ว่าลีอ่ะคือมาแต่งให้มันสัมผัสกับนามสกุลศรีจุมพลคือหญิงลีศรีจุมพลนะคะเป็นชื่อนักร้องหมอลำเราก็จะเป็นความรู้สึกที่
ชื่อหญิง อ๋อ
หมอลำอะนะบ้านเฮาน่ะนะคะแต่พี่ป๋อก็สามารถตั้งชื่อตัวเองให้คล้องจองได้นะคะ
อ๋อ เป็น
บอกอะไร
พี่โอตั้งให้หน่อย
นั
อุ้ย
ท
ณัฐวุฒิ
จับนี่เหมือนเจโรเมื่อกี้เลยอะ
ผม เฮ้ยได้ดิ
แบบอะไรวะ
งั้นถ้าเป็นณัฐวุฒิเป็นสกุลใจ
ไม่พี่นะณัฐวุฒิสกิจใจต้องต่อด้วยอย่างอื่น
ณัฐวุฒิสกุลใจไง
ได้ใช่ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิสกุลใจ
มันยังไงวะ
ข้าวคั่วอีกนิดข้าว
แต่เป็นคนแบบ
คั่วนี่จบละ
ค่ะเอาตามใจตัวเองเลยค่ะ แซ่บปะคะพี่โอใส่น้ำตาลสักหน่อยไหมคะ
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่น้ำตาลสักหน่อยไหมคะคุณพี่
ไม่อร่อยแล้วนะ
ไม่เอาแล้วนะ อร่อยแล้วเหรอ
แซ่บเผ็ด
ถ้าพี่โอบอกว่าแซ่บคือจบ
เผ็ด
หนูไม่ชิมนะคะเพราะว่าพวกพี่
ใช่
คุณช่วยเต้นไปด้วยได้ไหมครับผมจะได้ดูลีลา
ชิมแล้ว
กิซซี่กิซซี่
กันนะ
คาปูชิโน่
โปชิโน่
นี่ลาบฝีมือคุณเหรอคุณไอโอ
คุณพี่ป๋อค่ะ
นี่พี่ป๋อขอลองกิน
อ๋อ
แกลองชิมก่อนเพราะว่าแกกินไม่เผ็ด
หน่อย
อันนี้เผ็ดหน่อยอันนี้ไม่เผ็ด
นี่ขนาดไม่เผ็ดเหรอพี่
ไอ้โรมอนมันกินไม่เผ็ดเราของเราไม่เผ็ดนะเนี่ย
คอหมูย่างทำเอง
ไม่
ที่บ้านนี่แหละเขามีข้างบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านกัน
อืม
ต้องอาศัยเพื่อนบ้านเว้ยเป็นเพื่อนอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะ ก็บ้านเราก็จะกินแบบนี้เพราะว่าเป็นวงดนตรี
อ๋อ
เป็นแบบลูกทุ่งนะคะ
แต่ตะลิงปิงของเจ้าที่ทำให้ลิ้นฉันชาดีจังเลยเนาะ
จริงเหรอคุณถามหน่อยว่าวันๆคุณอะ ถ้าสมมติไม่ทำงานทำอะไรบ้าง
ไปตลาดสด ซ้อมเพลง
อืม
แต่งเพลงแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดที่รีสอร์ท
อ๋อเขาอยู่ที่
ดูกล้องทางนู้น
เพราะว่าเงินนะเนาะ
ก็คือง่ายๆเปิดรีสอร์ทเพื่อให้ญาติมีงานทำ
จริงค่ะแม่อีหลีอีหลี
แม่ผมเคยถามว่า
แม่
ทำไมพวกดารานักร้องเหมือนดาราเหมือนพวกเราเหมือนกันนะเวลาวันหนึ่งขึ้นมาทำงานอ่ะมีชื่อเสียงอ่ะมีเงินทองทุกคนอ่ะจะดูเหมือนเหนื่อยมากเนาะ
อืม
อืม
แล้วเหมือนจะต้องไปแบกภาระครอบครัวเอ้ยมันเป็นอย่างนี้
ไปหมดเลย
มันเป็นอย่างนี้ทุกบ้านหรือเปล่า
เราเหมือนฟันเฟือง
อืม
พี่น้องหญิงลีเขาจะไม่เข้ามาช่วยในวงการบันเทิง
อืม
แต่ก็จะเป็นกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยกันดูแลพ่อแม่ของเรานะ
คือสิ่งที่พี่อธิบายให้แม่พี่ฟังอยู่หนึ่งอย่างก็คือว่า
ค่ะ
เวลาเรามาอยู่ในวงการนี้ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องศิลปินอะไรก็ตามแต่เราได้โอกาสดีกว่าพี่น้องคนในครอบครัวเราหาเงิน
อืม
ค่ะ
ได้เยอะกว่าเขา
ค่ะ
อ่านพูดตรงๆเลย
ค่ะ
พอเราหาเงินได้เยอะกว่าเราก็อยากจะเอาเงินเหล่านี้ไปกลับไป
แบ่งปัน
หน้าที่
ดูแลครอบครัวบางทีแบบเวลาให้สัมภาษณ์ดาราให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราต้องไปดูแลที่บ้านไม่ได้หมายความว่าที่บ้านเขาไม่ดีหรือว่าครอบครัวเขาไม่รักกันไม่ใช่นะอยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
มันคือความเสียสละส่วนหนึ่งของดาราที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เวลาเขามีเงินมีทองเขาก็อยากกลับไปดูแลที่บ้านต่อ
อยากจะอยู่บ้าน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ใช่
มันเป็นหน้าที่ของลูกอยู่แล้วป่ะ
ใช่ไหม ใช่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 
ใช่ไหมแต่เผอิญเราเผอิญมีรายได้ที่ดีในช่วงนั้น
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะหญิงก็ตอนนี้หญิงมีหญิงก็แบ่งปันคนอื่นบางครั้งเขาก็เกรงใจเขาก็บอกไม่เอาไม่เป็นไรอย่างเงี้ยหญิงก็บอกว่าเอาไปเถอะถ้าวันหนึ่งหญิงไม่มีหญิงก็คงขอคุณ
อืมอืม
อืม
คือหมายความว่าถ้าเขาหาเงินได้เยอะกว่าเราเราก็คงขอเขาเราก็คงรับจากเขาเหมือนกันก็แลกกันเนี่ย
ถูก
แต่ว่านอกจากคุณจะดูแลครอบครัวแล้วตอนนี้เนี่ยคุณดูแลตัวเองยังไงบ้าง
แต่
หญิงก็เน้นการกินอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยค่ะ ถ้าหญิงกินหมูกินเนื้อหญิงก็จะกินกระเทียมเยอะเพราะกระเทียม
เอากระเทียมช่วยได้
มันช่วยไม่ให้เราอ้วนเกินไปแล้วก็จะกินของเปรี้ยวค่ะของเปรี้ยวคือมะนาว
กระเทียมพริกใช่ไหม
ครับ
ผลไม้เปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ